สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้สาววีโอจะพาทุกคนมาชม เป็นกิจกรรมเชื่อมโยงภายในสมาชิกคลัสเตอร์สมุนไพร ในงานนี้เราจะไปที่ไหนแล้วมีอะไรบ้าง ตามมาชมค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนด้วยนะคะ นี่คือสวนสมุนไพรชัยโยค่ะ มาชมบรรยากาศในสวนนะคะ มีอะไรบ้าง
มาชมมีอะไรบ้างเอ่ย
เอาที่ร้านโอเคเดี๋ยว
อะไรนะ
ข้างล่างจริงก็มีนะแต่หมดไปแล้ว
มีดอกไม้สวยๆ น่าจะเป็นดอกอะไรนะ พวง พวงครามใช่ไหมคะ
ผักเด้ง สวนสมุนไพรชัยโย
ผักสดๆ งามงามค่ะทุกคน มาดูกันนะคะ มีผักอะไรบ้าง และพบกับเคล็ดลับของการห่อผลไม้ค่ะ
ใช่ อันไหนคะ
ตรงเนี้ยต้องผูกดีๆไม่ให้น้ำเข้านี่น้ำมันเข้าไง
อ๋อ หนูเคยทำอยู่
ผูกแล้วไม่ให้น้ำเข้าแล้วตรงนี้ก็ต้องมีรูระบายให้เขาอันนี้มี แต่อันเนี้ยมันไม่ไหล
อ๋อ แต่ใช้ถุงพลาสติกอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ต้องขีดแล้วต้อง
อ้าวไม่ไหลเหรอ
ถ้ามันเป็นละมุดก็ได้ใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ไหล
พี่พี่สิริ
ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีไอ้เนี่ย
ให้น้ำมันออก
น้ำยาที่เอาใส่ในขวดอะแล้วมันจะดักแมงวันทอง คือมันต้องดักแมงวันทองส่วนหนึ่งแล้วก็ผูกส่วนหนึ่งถ้าถ้าไม่ดักอ่ะมันจะไม่ทัน
มีเอาน้ำออก
เขาเคยไป เพราะว่า
เอาน้ำออก
ไปสวนอะโวคาโดอ่ะเขาก็จะใช้แมงวันทองดัก
เออ ปกติผมจะใช้กรรไกรตัดหมดเลยนะเนี่ย
ไม่ให้น้ำขังแต่ใช้ถุงพลาสติกเงี้ยได้ ตรงนี้ไม่ต้องให้เอาเข้า ไม่ต้องให้น้ำเข้า
อ๋อ
หูใหญ่มาก <laughs> มันย้อนแสง เป็นไอ้นี่นะ เป็นคลิป ใหญ่มากเลย หู ดูดิ ดูใกล้ๆโอ้โห ใหญ่มากเลย มะม่วงอะไรคะพี่พี่สาว โอ้ดูดิสิใหญ่มาก มะม่วงอะไรเอ่ย
เอสมะม่วงอะไร
ค่ะ
มะม่วงต้นเนี้ยประหลาดนะคะ สาวมันในตอนมันไอไอลูกขาวยังอยู่ไหม
อยู่
กำลังตามหาอยู่นะคะ มะม่วงอะไร
ใหญ่มาก มาดูมะม่วงลูกใหญ่ๆ นี่ ลูกใหญ่ๆนะคะ โอ้ลูกใหญ่มาก นี่ ลูกใหญ่มากเลย อ่ามะม่วงลูกใหญ่ๆ
นะคะ เหลืองอร่ามน่าทานมาก อร่อยหวานค่ะ
บ่ม
ยากำจัด
ดีใจมากเลยนะเนี่ย
สมุน
อันนี้รีวิวรีวิว
ก็เป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีปุ๋ยอินอินอะไรปุ๋ยเคมีมาใช้ กินแล้วสุขภาพดี สุดยอดคือสวนสมุนไพรชัยโย
สวนสมุนไพรชัยโยนะคะมี
ชัยโย
มีคนรีวิว ดอกดอกเขาสวย
เดี๋ยวเราปลูกบัวบัวสาย
แต่ตอนนี้มันเริ่มสามารถจะเลี้ยงตัวเองได้แล้วถ้าพูดง่ายๆปัจจุบัน
อ๋อใช่ค่ะ ก็คือว่าผักที่ปลูกก็ไปขายที่ร้านดังหวังค่ะอย่างคนอื่นเขาปลูกผักค่ะจะแบบไม่รู้จะไปขายใครแต่ว่า ขายที่ร้านค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นแตงกวานะคะ โคกหนองนาโมเดล สวนสมุนไพรชัยโย มาชมค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย มะละกอลูกใหญ่ๆนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่ทุกมุม ระหว่างที่เรากำลังทำคลิปอยู่เราก็ถ่ายรูปไปด้วย โอ้ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองนะคะ นี่เดี๋ยวทุกคนจะได้ชมคลิปด้วยนะคะ โคกหนองนาโมเดลค่ะ
แล้วเราก็มาทานอาหารกันค่ะทุกคน อาหารสดๆ มีหลายอย่างมาชมนะคะ แล้วพบกับคลิปต่อไปจะเป็นที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ